สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ผม August Channel วันนี้ผมมีหนังเกาหลีมาสปอย เป็นหนังที่ค่อนข้างเศร้าและดึงอารมณ์ แห่งการย้อนความหลังของวันวาน หากฉันกลับไปรักใครได้อีกครั้ง ฉันก็จะกลับไป มีครอบครัวหนึ่งร่ำรวย และมีชีวิตครบทุกอย่าง เธอมีชื่อว่าซูมีเป็นนางเอกของเรื่องครับ ปัจจุบันเธออายุเยอะและแก่ตัวลงมากตามกาลเวลา ใบหน้าของเธอนั้นเหมือนว่าเธอกำลังคิดถึงใครสักคนในวันที่หิมะตก เธอมีลูกและครอบครัวสมบูรณ์แบบ มีชีวิตที่ดีและร่ำรวย เธอต้องไปบ้านพักต่างอากาศที่แสนไกลจากที่อยู่ต่างประเทศ เพราะที่นั่นมีคนจะขอซื้อบ้านพักหลังนั้นของเธอ ซูมีตัดสินใจบินไปเกาหลี และมีหลานสาวรีบมารับไปบ้านพักหลังนั้น ซูมีบอกหลานว่าอยากเก็บบ้านหลังนี้ไว้ ไม่อยากขายให้ใคร หลานบอกว่าขายไปเถอะค่ะ มันเก่าแล้ว ยายจึงบอกหลานว่าที่นี่คือความทรงจำและคือความรักที่ยายคิดถึงมันมาตลอด บ้านหลังนี้ที่แห่งนี้มันคืออุบัติรักของยายในวัยเด็ก สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วณบ้านแห่งนี้ มีคนพยายามทดลองมนุษย์หมาป่าให้กลายเป็นคน เขาเลี้ยงหมาป่าไว้ทดลอง แต่เขานั้นก็หัวใจล้มเหลวตาย ทำการทดลองนั้นไม่สำเร็จ ซูมีในวัยสาวก็ย้ายมาที่นี่กับครอบครัว เธอสวยแต่ร่างกายไม่แข็งแรง มีแม่และน้องสาวที่อยู่ข้างกายเธอเสมอ และมีหนุ่มไฮโซชอบเธออยู่ เขาซื้อบ้านหลังนี้ให้ เขาเป็นผู้ชายเจ้าสำอาง ผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดิน แม่ตอบแทนชาวบ้านที่มาช่วยเหลือยกของด้วยการเลี้ยงข้าว ในหมู่บ้านมีบ้านเพียงแค่ห้าหลังเท่านั้น เพราะว่าที่นี่มันหนาวและห่างไกลความเจริญ ตกดึกพระจันทร์เต็มดวง ซูมีเธอกำลังนอน เพราะวันนี้เธอเหนื่อยมามากแล้ว เธอสังเกตว่าเหมือนมีคนจ้องมองเธออยู่ เธอตัดสินใจถือพลั่วขุดดินไปตามหาชายคนนั้น ซึ่งมันคือห้องที่เคยทดลองมนุษย์หมาป่าครับ เปิดเข้าไปมีคนกำลังกลายร่างเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์ มันพุ่งมาทำร้ายเธอ แล้ววิ่งหนีออกไปอย่างว่องไว ในช่วงเช้า ซูมีก็เห็นมนุษย์หมาป่าอีกครั้ง เขาแอบมองเธออยู่อย่างห่างๆ เขาคลานออกมาด้วยร่างกายที่มอมแมมและผอมโซ เขาอยากกินมันต้มที่อยู่ในตะกร้า แม่โยนให้ เขาจึงกินแบบความหิวโหย กินแบบเหมือนว่าไม่เคยกินอะไรมาก่อน ตำรวจก็มาตรวจสอบ และประเมินว่าเขาคือเด็กกำพร้าที่ไม่มีครอบครัว คอยสั่งสอน ตำรวจให้เขาอยู่กับครอบครัวนี้ไปก่อน และรีบไปดำเนินการหาที่อยู่ให้เขาซะ มนุษย์หมาป่าพยายามจะขู่ทุกคน เพราะเขานั้นกลัวมนุษย์มาก และไฮโซมันก็ไม่ชอบหน้ามนุษย์หมาป่าที่ตัวเหม็น ทั้งคู่สบตากัน และรู้ชัดว่าไม่ถูกโฉลกกันอย่างแน่นอน แม่ก็มาอำเภอเดินเรื่องตั้งชื่อให้เขา และจะรับเป็นลูกบุญธรรมอยู่ในความปกครอง มนุษย์หมาป่าผมขอเรียกว่าพระเอกนะครับ พระเอกพยายามเขียนหนังสือเพื่อเรียนรู้ เขาเห็นมนุษย์ทำ เขาก็อยากจะทำตามบ้าง แม่ต้มน้ำอุ่นให้อาบ พระเอกก็กินน้ำเกือบหมด จนโดนแม่ตี แม่อาบน้ำให้เขา และสั่งสอนให้เขาทำตัวเหมือนมนุษย์ซะ ถึงเวลากินข้าว พระเอกก็พุ่งเข้าไป เอามือจกข้าวและกับข้าวเละเทะ เขากินจนคนอื่นกลัว และไม่มีใครกล้ากินกับเขาด้วยอีก ซูมีไม่พอใจจึงเดินหนีไปด้วยความรังเกียจ ซูมีหาหนังสืออ่านและยกกล่องขึ้นไม่ไหว พระเอกก็มาช่วยถือให้เพื่อตอบแทน ไฮโซก็มาจีบซูมี และพยายามจะชวนเธอไปมีอะไรด้วย เธอขัดขืนและไม่ยอม พระเอกจึงเข้ามาบีบมือไฮโซ และขู่มันด้วยเสียงคำราม จึงทำให้ไฮโซหนีไปในที่สุด ซูมีจึงเริ่มเรียนรู้วิธีการสอนสุนัข ทุกคนชวนพระเอกออกไปวิ่งเล่นด้านนอก ใช้ชีวิตอย่างไม่คิดอะไร มันคงมีความสุขที่สุดแล้วสำหรับพระเอก พระเอกถือลูกเบสบอลและปาไปสุดไกล จนไปตกที่คอกคนเลี้ยงแพะ เด็กๆถึงกับอึ้งว่าทำไม พระเอกแรงเยอะแท้ ซูมีสั่งให้พระเอกทำตามคำสั่ง ซึ่งพระเอกไม่ทำและจะกินอย่างเดียว สุดท้ายซูมีบอกให้หยุด พระเอกก็หยุด สั่งให้รอเขาก็รอ ซูมีลูบหัวพระเอก จึงทำให้พระเอกนั้นฟังคำสั่งเธอตลอดมา พระเอกพยายามวิ่งเข้าไปกินข้าว แต่ซูมีนั้นก็สั่งให้หยุดได้ พระเอกจึงไม่กินมุมมาม และเชื่อฟังเธอทุกคำสั่งคำสอน สอนให้แปรงฟันทุกเช้าถึงเย็น แปรงลิ้นก่อนนอนด้วยนะครับ สอนให้พับผ้าห่มก่อนนอน สอนให้ใส่รองเท้าเหมือนคนปกติทั่วไป แล้วก็ตัดผมให้พระเอกจนเขานั้นเริ่มดูดีขึ้น แม่ก็พาทุกคนไปตลาด พระเอกไม่เคยเห็นผู้คนมากมายมาก่อน เขาอยากกินขนมแต่ไม่มีเงินซื้อ แม่จึงซื้อให้พระเอกกิน ทันใดนั้นบนอาคารกำลังมีการก่อสร้าง เหล็กกำลังตกลงมาทับทุกคน แต่พระเอกก็ขวางและรับไว้ได้ เขาถูกเหล็กทับหลัง แต่ไม่เป็นอะไรเลย ในขณะที่ทุกคนนั่งกินข้าวนั้น น้องสาวของซูมีก็บ่นพระเอกว่าปาลูกเบสบอลไปตกที่ฟาร์มแพะ หายังไงก็หาไม่เจอ พี่ไปเก็บให้หนูหน่อยนะ ไฮโซก็ขับรถเมามา ขับรถชนฟาร์มแพะ จึงทำให้แพะวิ่งหนีออกจากคอกไปทั้งหมด พระเอกก็เดินมาเก็บลูกเบสบอล และช่วยเหลือแพะที่ถูกรถชน ไฮโซมันก็ขับรถหนี โชคดีที่เจ้าของฟาร์มแพะเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ซูมีสอนให้พระเอกเขียนหนังสือ เขียนวันละคำและอยากให้เขียนให้เป็น เธอเล่นกีตาร์ให้พระเอกฟัง เหมือนว่าพระเอกนั้นกำลังตกหลุมรักเธอ นายอำเภอโทรมาบอกว่าจะรับพระเอกไปเลี้ยงดู ซูมีจึงปฏิเสธออกไป ไม่ให้ใครเอาตัวพระเอกไปทั้งนั้น ซูมีจึงหยิบเสื้อผู้หญิงมาให้พระเอกใส่ เธอหัวเราะที่ได้แกล้งพระเอกอย่างมีความสุข จับพระเอกแต่งหน้าเป็นผู้หญิง และก็แต่งหน้าเล่นกันอย่างตลก ทุกคนก็งงว่าไอ้สองคนนี้มันเล่นอะไรกัน ไฮโซก็มาหาซูมี มันพยายามจะพาตัวเธอไปกินเหล้าข้างนอก และมันก็พาพวกกันมาอีกสามคน จึงทำให้พระเอกกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า ขยายกรงเล็บออกมาด้วยความโกรธ พระเอกบุกปกป้องซูมี และจัดการพวกมันจนราบคาบ พระเอกพยายามจะฆ่าไอ้ไฮโซ แต่ซูมีขอไว้ พระเอกจึงหยุดฆ่า ตำรวจก็มา แต่ไม่เชื่อเรื่องมนุษย์หมาป่า ไม่มีใครเชื่ออะไรไฮโซเลย เพราะเขาเมาและอาจจะเพ้อเจ้อ ทุกคนจึงพาพระเอกไปอยู่ในห้องขัง อยู่กับสมุดเล่มเดียวเพียงเท่านั้น ไฮโซเจอหลักฐานว่าที่นี่เคยมีการทดลองมนุษย์หมาป่า มันจึงไปบอกนายอำเภอให้มาจัดการ ซูมีก็นั่งฝึกเขียนภาษาอังกฤษ พระเอกก็แอบยืนดูเธอด้วยความรัก ซูมีจึงเข้ามาหาพระเอก ซึ่งพระเอกอยากให้ซูมีเล่นกีตาร์ให้เขาฟัง ทั้งคู่จึงพากันไปวิ่งเล่นณลานกว้าง ซูมีเหนื่อยเป็นลม เธอจึงล้มสลบลง พระเอกจึงรีบพาเธอไปหาคนช่วย และทุกคนก็ช่วยกันออกตามหาซูมี จนทุกคนพบว่าพระเอกนั้นพาเธอมาอยู่กลางป่า ทุกคนจึงจับพระเอกล่ามโซ่เอาไว้ และมีนายอำเภอกับนายพรานล่าสัตว์มาดูแลอย่างใกล้ชิด ถ้ามีอะไรชอบมาพากล นายพรานจะฆ่าพระเอกทิ้งทันที ซูมีเอาข้าวมาให้พระเอกกิน เขาจะพุ่งเข้าไปหาซูมีเพื่อกอดเธอ แต่ก็ถูกทุกคนห้ามไว้ นายพรานจะเอาปืนยิงพระเอก แต่โชคดีที่ซูมีขอ ทุกอย่างจึงสงบลง ทุกคนเฝ้ามองพระเอกจากกล้องวงจรปิด นายอำเภอและนายพรานก็ไม่เห็นว่าพระเอกนั้นจะมีพิษสงอะไร พระเอกนั่งเฝ้ารอซูมีให้มาหา ซึ่งซูมีนั้นเข้ามากอดพระเอกด้วยความคิดถึงที่ห่างไกล นายอำเภอก็วินิจฉัยแล้วว่าพระเอกนั้นปลอดภัยไม่ทำร้ายใครอย่างแน่นอน ไฮโซจึงโมโหและคิดแผนการปั่นป่วนขึ้น มันใส่ร้ายว่าพระเอกไปกินแพะของชาวบ้าน เจ้าของแพะก็บอกว่าไม่จริง พระเอกไม่ได้กินแพะของผม ทุกคนก็ยิ่งโมโหที่ไฮโซสร้างสถานการณ์นี้ขึ้น คนเลี้ยงแพะก็ด่าไฮโซว่าคุณนั่นแหละที่ขับรถชนฟาร์มแพะของผม ไฮโซจึงเอาไม้ตีหัวคนเลี้ยงแพะจนสลบและลากเขาไปไว้ที่คอกแพะ ทุกคนกำลังจับตาดูพระเอก แต่ไฟก็ดับ ไฮโซมันเข้ามาหาพระเอก และปั่นพระเอกว่านายต้องไปเอากีตาร์ที่บ้านคนเลี้ยงแพะ และจำไว้ว่าซูมีคือเมียกู เขาเอามือลูบหัวพระเอก และขอให้พระเอกรีบไปที่บ้านคนเลี้ยงแพะ ไฮโซก็มาบอกทุกคนว่าพระเอกนั้นทำร้ายคนเลี้ยงแพะ พระเอกไปพังข้าวของอาละวาดหากีตาร์ด้วยความซื่อที่ถูกปั่น เขาจึงทำไปโดยไม่รู้ตัว นายอำเภอและนายพรานก็มาล้อมพระเอกไว้ พระเอกชูกระดาษว่าผมมาตามหากีตาร์ ซูมีกำลังเดินเข้าไปจับมือพระเอก ไฮโซก็อาละวาดแย่งปืนจากนายพราน และขู่จะยิงทุกคน ซูมีขวางไว้ไม่ให้ยิงพระเอก ไฮโซโมโห มันจึงเตะซูมีล้มทั้งยืน จึงทำให้พระเอกโกรธ กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าเต็มตัวต่อหน้าทุกคน ไฮโซพยายามยิงป้องกันตัว แต่ก็ไม่รอด ถูกพระเอกขย้ำตายคาที่ และพระเอกก็รีบอุ้มซูมีหนีเข้าไปในป่า เขาอุ้มเธอไป เพราะกลัวว่าทุกคนนั้นจะทำร้ายเธอ พระเอกพยายามส่งต่อความรักให้ถึงซูมี แต่ก็โดนซูมีด่าและปฏิเสธ เธอบอกให้พระเอกหนีไป และอย่ากลับมาอีก อย่าตามเธอมาอีก จงรอ เธอถอยหลังเดิน หนีพระเอกไปเรื่อยๆ พระเอกก้มหัว อยากให้ซูมีลูบหัวอีกครั้ง ซูมีไม่ลูบ และตบหน้าพระเอกไปหนึ่งที พระเอกพยายามพูดว่า ผมรักคุณ อย่าทิ้งผมไป แต่ก็พูดไม่ได้ ซูมีจึงเอาหินเขวี้ยงหน้าพระเอก และสั่งให้เขายืนรออยู่ตรงนั้น ทุกคนจึงพากันเก็บข้าวของเพื่อหนีมนุษย์หมาป่าอย่างพระเอก ซูมีและครอบครัวก็ไปจากที่นี่ตลอดกาล และไม่กลับมาที่นี่อีกเลย เป็นเวลา สี่สิบเจ็ด ปี มันคือความรักที่ทำให้หัวใจฉันเต้นแรง มันเต้นแรงจนฉันนั้นไม่มีวันลืม ซูมีในวัยแก่ก็นั่งนึกถึงความหลัง เธอได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากโกดังข้างๆ เธอจึงเดินออกไปและภาวนาให้เจอพระเอกอีกครั้ง ด้านในมีต้นไม้สวยงามมากมาย แสงสว่างสะท้อนออกมาจากประตู พระเอกยังรอซูมีอยู่ที่เดิมเป็นเวลา สี่สิบเจ็ด ปี รอและไม่ไปไหน พระเอกส่งกระดาษที่เขียนความในใจให้ซูมี เนื้อหาด้านในเขียนว่า ผมคิดถึงคุณ ผมรักคุณ ซูมีกั้นน้ำตาไม่อยู่ เธอร้องไห้ออกมา เธอรู้สึกผิดที่เธอไม่เคยกลับมาที่นี่เลย พระเอกเก็บกีตาร์เก่าๆ รอเธอกลับมา เขาก้มหัวและอยากให้ซูมีลูบหัวเขาอีกครั้ง ซูมีลูบหัวพระเอกด้วยความรัก เธอกอดพระเอกและร้องไห้โฮออกมา ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ที่ทำให้นายรอ วันนี้ฉันแก่แล้ว ฉันมีลูก ฉันมีครอบครัว ฉันขอโทษที่ทำให้นายรอ พระเอกก็พูดได้ และบอกว่าผมคิดถึงคุณโดยตลอดมา คุณไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ซูมีจึงบอกพระเอกว่า ต่อไปนี้ไม่ต้องรอฉันอีกแล้วนะ ทั้งคู่กอดกันด้วยน้ำตา ณ โกดังแห่งความทรงจำตั้งแต่แรกเจอ ซูมี เธอต้องกลับต่างประเทศ เธอตัดสินใจที่จะไม่ขายบ้านหลังนี้ และเป็นอีกครั้งที่เธอต้องจากที่นี่ไปอีกแล้ว ในวันที่หิมะตก แผ่นดินเป็นสีขาว ท้องฟ้าร้องไห้ พระเอกยืนมองซูมีจากไปอีกครั้ง และรู้สึกได้เลยว่า หลังจากนี้อายุไขจะไม่สามารถทำให้เธอมาที่นี่ได้อีกแล้ว หากความรักไหนจะหวานชื่นมื่นมากที่สุด คงเป็น สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว ซูมีกล่าว Wolf Boy จบลงเพียงเท่านี้ครับ หากคุณผู้ชมชอบคลิปผมสปอย ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องออกัสด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ